เสน่ห์ของกล้องฟิล์มที่เป็น mechanic นะครับ ทุกอย่างมัน control ด้วยเราหมด เทคนิคต่างๆ เราต้องเรียนรู้ด้วยตัวเอง เราอาศัยกล้องช่วยไม่ได้ มีความรู้สึกว่าบุคลิกของฟิล์มแต่ละตัวการถ่ายฟิล์มมันสร้าง signature ของตัวมันเองได้ของแต่ละตัว ที่ถ่ายขาวดำเนี่ยเพราะว่าเรามีความรู้สึกกับภาพขาวดำที่มันสามารถสร้างอารมณ์คนดูได้ ชอบที่จะเห็นภาพขาวดำใน mood ต่างๆ ก่อนกดถ่ายเนี่ยเรามีภาพในใจแล้วว่าเราอยากแคปชั่นยังไง เราอยาก capture ยังไง ทุกครั้งที่ออกมาเนี่ยจะถูกใจตรงที่ว่าได้ภาพออกมาได้เฟรมได้แสงออกมาตามที่เราคิด มันเหมือนผมยัง practice อยู่นะ เหมือนกลับมาถ่ายรูปใหม่ เพราะฉะนั้นการที่ผมถ่ายรูปแต่ละม้วนแต่ละครั้งเนี่ยผมจะต้อง develop ตัวเอง รูปที่ออกมาจากฟิล์มมันจะต้องพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ
เพราะทุกเรื่องราวมีชีวิต Keep Passion Alive ครั้งแรกกับแกลเลอรี่ออนไลน์สุด Exclusive ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการถ่ายทอด passion ของคุณผ่านภาพและวิดีโอไปพร้อมกันที่นี่ Alive United.